พี่เทิดมองว่าผู้ว่าแบงค์ชาติคนใหม่เนี่ยมาจากแบงก์ออมสินแบงก์เป็นแบงก์รัฐ ซึ่งสัมผัสกับ SME ประชาชนทั่วไปเนี่ย การเข้ามาเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงนโยบายการเงิน หรือว่าภาคอสังหาภาคการเงินยังไงบ้างไหมครับ
จริงๆจริงๆเรื่องของตัวนโยบายการเงินนะครับกับท่านผู้ว่าแบงก์ชาติท่านใหม่เนี่ยนะครับจริงๆเราก็มองภาพนะครับว่าในการตัดสินใจนะครับในการเดินนโยบายทางการเงินเนี่ยไอ้ตัวที่กำหนดการตัดสินใจเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของสภาพโดยรวมนะครับของสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจโดยรวมนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นท่านปัจจุบันหรือว่าท่านใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยถ้าเห็นสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจนะครับผมมองว่าก็เห็นการตัดสินใจได้เหมือนกันนะครับซึ่งเราก็มองภาพตอนนี้นะครับว่าโอกาสที่จะเห็นการปรับลดดอกเบี้ยเนี่ยมีค่อนข้างมากนะครับก็คือส่วนหนึ่งเนี่ยมันถูกสะท้อนโดย Market ไปแล้วล่ะนะครับผ่านตัว bond yield นะครับที่ปรับตัวลดลงที่เล่าให้ฟังไปนะครับแล้วก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราเห็นตัวเงินบาทเนี่ยค่อนข้างจะแข็งค่า ค่อนข้างเป็นอันดับต้นๆเลยแหละนะครับในช่วงท้ายๆเนี่ยนะครับแล้วก็ภาพของตัวเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยนะครับผมว่าการทำงานเนี่ยนะครับมันประสิทธิภาพมันลดลงนะครับแล้วถ้าหากว่าเรายังเจอเรื่องของตัวอัตราภาษีนะครับไม่ว่าจะลดลงหรือไม่นะครับผมก็มองว่า ภาคการส่งออกเนี่ยนะครับครึ่งปีหลัง น่าจะเห็นภาวะที่ชะลอตัวได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับด้วยสภาพแวดล้อมแบบนี้นะครับผมก็เชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ว่าท่านเดิมนะครับหรือว่าท่านผู้ว่าท่านใหม่ที่เข้ามาเนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่าโอกาสที่จะเห็นการตัดสินใจในการปรับลดดอกเบี้ยเนี่ยมีสูงมากขึ้นครับ